สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมใน YouTube ทุกๆท่านนะคะ ดิฉันชื่อพิมจันทร์สกุลไทย ชื่อเล่นว่าตองนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องแนะนำชื่อตัวเองก่อนนะคะ จะได้เป็นที่รู้จักกันแล้วก็เรียกขานกันถูกนะคะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความรู้อะไรที่ มากมายพอที่จะสอนอะไรใครได้หรอกนะคะ ก็ก็มีอาชีพที่ทำอยู่ปกติก็คือ อาชีพเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวนะคะ ซึ่งก็ทำมานานหลายสิบปีแล้วล่ะนะคะ ประมาณสักสามสิบปีเห็นจะได้นะคะ ก็ทำมานานมีลูกศิษย์ลูกหาพอสมควร ก็ทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็พยายามลด ขนาดของ ร้านของตัวเองโรงเรียนนะคะ ลดขนาดตอนนี้คือไม่ได้ทำโรงเรียนแล้วนะคะ เพราะว่าอายุหกสิบแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า มันเหนื่อยเกินไปนะคะ ก็เลยจะสอนลักษณะแบบเป็น ส่วนตัวมากกว่านะคะ ใครอยากมาเรียนก็ มาเรียนเป็นส่วนตัวทีทีละคนเรียนตัวต่อตัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ก็มีความสุขดีนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ในยุคนี้มันจะเป็นยุคของออนไลน์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะไม่เข้าสู่สังคมออนไลน์ ก็ดูเป็นคนที่ เอ่อ เรียกว่า ต่อต้านกระแส มากไปนิดนึงนะคะ ก็เลยยังไงเราก็เข้ามาในสังคมออนไลน์ด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับสังคมออนไลน์ด้วยก็แล้วกันนะคะ ถ้ามีอะไรจะแนะนำมีอะไรจะบอกเอ่อ ว่าเอ้ย ควรทำยังไงก็บอกมาได้นะคะ ยังไงก็เรียกกันว่าอาตองก็แล้วกันนะคะ เพราะคิดว่าหลายๆท่านที่อยู่ในสังคมออนไลน์ส่วนมากก็คงจะ รุ่นรุ่นหลานแล้วล่ะนะคะ แต่อย่าเรียกป้านะคะ <laughs> รับไม่ได้ <laughs> ค่ะ ก็เหมือนกับ ผู้ชายเขาไม่ค่อยอยากให้เรียกลุงอะไรประมาณนี้แหละนะคะ เรียกอาเนี่ยก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่า โดยปกติก็เป็นคนที่มีหลานเรียกอาอยู่เยอะ เพราะว่ามีพี่ชายแต่งงานมีลูกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียกอาตอง อาตอง แล้วก็ เรียกว่าคุ้นเคยกับคำนี้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเรียกอาตองได้เลยนะคะ หรือว่าคนที่เป็นลูกศิษย์ก็เรียกอาจารย์ตองก็ ก็คือคุ้นเคยกันอยู่นะคะ แต่ถ้าเราอยากสนิทกันมากกว่านั้นก็เรียกอาก็แล้วกันนะคะ ไม่ต้องเรียกพี่ <laughs> เพราะว่าไม่มีตังค์ให้ หมื่นห้าพัน <laughs> ค่ะ ก็ แค่อยากจะมาคุยนะคะสำหรับคลิปแรกอยากให้รู้จักตัวตนกันก่อนนะคะ ก็ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องแต่งตัวอะไรกันเยอะมาแบบธรรมชาติ ซึ่งเรียกว่าให้ความจริงใจกับทุกคนนะคะ แล้วก็อยากได้ความจริงใจจากทุกคนด้วยเหมือนกันนะคะ แม้ว่าเราจะอยู่ในสังคมที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันจริงๆตัวต่อตัวเห็นโดย เอ่อ ได้หยิบจับเนื้อตัวกันรู้สึกว่าอันนี้เป็นผิวอันนี้เป็นเนื้อนะคะ ก็ขอให้เรามีความจริงใจนะคะ ถ้าเรามีความจริงใจกัน เอ่อ โลกก็น่าอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ถ้า เอ่อ รู้จัก สนิทแล้วก็คบกันด้วยความจริงใจ ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นนะคะ แล้วก็บอกว่าแล้วที่อาตองมาเนี่ยอาตองจะมาทำอะไรนะคะ อาตองก็แค่เอ่ออยากเข้ามาอยู่ในสังคมนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็ ก็ทำให้ เอ่อ ทุกๆคน เห็นนะคะ วันไหนอยากทำอาหารก็จะทำอาหาร วันไหนอยากแต่งหน้าก็จะแต่งหน้า เอ่อ วันไหนอยากพูดเรื่อง อะไรก็จะออกมาพูด วันไหนอยากร้องเพลงก็อาจจะออกมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ แล้วถ้ามีใครอยากมาร้องด้วยก็ ก็มาได้นะคะ เป็นอะไรที่แบบกันเองกันเองนะคะ ช่องนี้เป็นช่องของทุกๆคนนะคะ แล้วก็ลองมาติดตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดอะไรอะไรที่เขาต้องกดกันน่ะ กดให้อาตองด้วยก็แล้วกันนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ สำหรับคลิปแรกนะคะ คลิปต่อไปก็จะลองว่าจะ หาอะไรมาคุยกันนะคะ เพราะตอนนี้อาตองก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ตั้งแต่เอ่อสอน ตัดเย็บเสื้อผ้าเสริมสวยแต่งหน้า แล้วก็ขายของออนไลน์อยู่บ้างนะคะ ก็ สำหรับหลายๆคนที่อายุเท่าๆอาตองนะคะ เอาลืมบอกไป ตอนนี้อายุก็อยู่ในวัย หกสิบ แล้วนะคะ เอ่อ ใครที่เป็นเพื่อนกันอายุไล่ๆกันเนี่ยก็ เอ่อ มาคุยกันได้นะคะ สำหรับคนที่คิดว่า อยากอยู่ในสังคมออนไลน์ได้ แม้ว่าเราจะอายุมากแล้วนะคะ เราจะทำเป็นหรือไม่เป็น เราจะเก่งหรือไม่เก่ง เราเก่งสู้เด็กได้หรือไม่ได้ ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าในโลกนี้ทุกคนก็สามารถที่จะอยู่ได้นะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ถ้าตราบใดที่เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็เรามีความรักต่อโลกนะคะ แล้วก็รักคนทั่วๆไป แล้วก็มีความจริงใจกับทุกคน เราก็สามารถที่จะอยู่ได้ทุกที่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อ่า คลิปหน้าจะมาเจอกันใหม่ตอนไหน อาตองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าวันไหนจะว่างนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างที่เขาเป็นกันหรอกนะคะ เอาแค่แบบ มีที่ให้ได้คุยกับ คนในสังคมที่เราจะต้องอยู่ร่วมกันนะคะ เพราะสังคมปกติธรรมดาอาตองก็อยู่มานานแล้วนะคะ ตั้ง หกสิบ ปี แต่สังคมออนไลน์เนี่ยอาตองเพิ่งเข้ามาวันแรก ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ